สวัสดีครับ นี่วันที่2 กันยา หลังจาก ไม่ได้ปล่อยนกบินมา2 วันเสาร์อาทิตย์ ให้เป็นวันหยุดของนกมัน คนยังมีวันหยุดนกมันก็ คงจะต้องมีวันหยุดเหมือนกับเรา ก็บินตอนนี้เวลา ก็ 2:45 หัดบินกลางแดดไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องไป ฝึกที่หลัง นี่ครับ นกทางไกล จะขาดเสียไม่ได้ถั่วลิสง ซื้อกันทียกถุง10 โล ถั่วลิสงนี่ซื้อมาก็อย่าเพิ่งให้กินนะ มันอยู่ในถุงมันยังมีความชื้นมีเชื้อ อะไรอ่ะ ต้องระวังที่สุดคือเรื่องเชื้อรา ความชื้น เม็ดมีความชื้นนกกินไปก็ไม่ดีท้องเสียท้องร่วง ผ่านเป็นโรคนู่นโรคนี่ ที่เห็นอย่างเงี้ยตากเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ต้องตากให้แห้งเลย ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่มีน้ำมันน้ำอะไร บางคนคิดมาก แห้งที่สุดมันก็จะปลอดภัยที่สุด จะไม่ต้องถึงขนาดเอาไปคั่วกันแล้วกันไปคั่วนั้นมันต้องให้คนกินแล้วไม่ได้ให้นกกิน นกที่กินดิบๆจะตากแห้งตำซะหน่อย คัดเม็ดเสียออก บินเสร็จ ชุดแรกลงมาก่อน ไอ้เจ้าตัวนั้นอกฉีกเดี๋ยววันนี้ครบรอบ10 วันตัดไหม เย็บเอง ตัดเอง ไม่ต้องพึ่งไอ้หมอหมา ไอ้หมอเฮงซวย